สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หรือ สองพันยี่สิบสี่ เรานี่แล้วเนาะ คลิปนี้นะครับ จะมาพูดถึงฟุตบอล FIFA World Cup ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองนะครับผม ดูภาพรวมแล้วจะมีทั้งหมด เก้า สายนะครับ สาย A ถึงสาย I ครับ เก้า สายเนี่ยจะคัดเลือกเอาที่หนึ่งและที่สอง ไปเตะในรอบที่สามนะครับ ทั้งหมดจะเป็น สิบแปด ทีมนะครับ หา หา สิบแปด ทีมนะครับผม จาก สามสิบหก ชาติในเอเชีย นะครับ นี่คือรอบที่สองนะครับ เรามาดูนะครับว่าในรอบที่สองเนี่ย แต่ละกลุ่ม คะแนนเป็นยังไง แล้วก็ใครอยู่สายไหน จริงๆแอดจะเอามาลงนานแล้วแหละ แต่วันนี้ ได้เลิกได้น้ำได้เนื้อสักที เอามาลงเลย กลุ่ม A นะครับ ประกอบด้วยกาตาร์ คูเวต อินเดีย และอัฟกานิสถานนะครับ ก็กาตาร์นะครับ เตะสองชนะสองนะครับ นำโด่งเลย หกแต้มมาแรงจริงๆนะ กาตาร์ปีนี้ คูเวตนะครับ มีสามคะแนนนะครับ อินเดียนะครับ ก็มีสามคะแนนนะครับ อ๋อ ยัง ยังช่วงชิงกันอยู่นะครับ ช่วงชิงลำดับกันอยู่ นี่คือกลุ่ม A นะครับ กาตาร์น่าจะแบเบอร์นะลักษณะนี้ กลุ่ม B ประกอบด้วยญี่ปุ่น เกาหลีเหนือ ซีเรีย และก็พม่านะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยหกแต้มนะครับ แข่งสองชนะสอง มีหกแต้ม เกาหลีเหนือมีอยู่สามแต้มเท่ากับซีเรียนะครับ กลุ่ม C นะครับ นี่คือกลุ่ม กลุ่ม C นี่คือกลุ่มไฮไลท์เลยครับ เราอยู่กลุ่มนี้ครับ ประเทศไทยเราอยู่กลุ่มนี้ ประกอบด้วยเกาหลีใต้ ประเทศไทย จีน และสิงคโปร์นะครับ สถานการณ์ของกลุ่มนี้เกาหลี เกาหลีใต้อะชนะสองนัดละ มีหกแต้ม ก็คือชนะสิงคโปร์แล้วก็ชนะจีนอ่ะ มีหกแต้ม วันที่หกและวันที่สิบเอ็ดเนี่ย จะเจอกับทีมชาติไทยครับ เราจะไปเยือนก่อน แล้วกลับมาเป็นเจ้าบ้านนะครับ เป้าหมายของทีมชาติไทยเราเนี่ย จะต้องสี่แต้มในสองนัดนี้ เราถึงจะไปต่อได้นะครับ นี่คือ นี่คือข้อเท็จจริงนะที่ต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เพราะว่าเรา เราไปสะดุดทีมราชมังคลานะครับ แพ้จีนไปสองประตูต่อหนึ่งนั้นยุคนั้นเป็นยุคมาโน่โพกิ้งนะครับ นี่เป็นยุคอิชิอิ มาซาทาดะอิชิอินะครับ ก็กำลังทำงานหนักเต็มที่นะครับ ก็ เอาใจช่วยเอาใจเชียร์กันนะครับ ขอสี่แต้มจากสองนัดที่จะเจอเกาหลีนะฮะ เกาหลีใต้นะฮะ เกาหลีใต้ แข่งสองชนะสองมีหกแต้ม ตามด้วยประเทศไทยนะครับ แข่งสองชนะหนึ่ง มีอยู่สามแต้มเท่ากับจีนนะครับ สิงคโปร์อยู่ลำดับสุดท้ายยังไม่มีแต้มนะครับ กลุ่ม D ครับ กลุ่มนี้โอ้โหเซอร์ไพรส์มากเลยครับ มาเลเซียนะครับ เพื่อนบ้านอาเซียนของเรานะครับ แข่งสองชนะสองมีหกแต้มเลยครับแน่แน่นอนจริงๆนะครับ นี่คือสไตล์เกาหลีนะครับมาเลเซียเนี่ยเล่นบอลสไตล์เกาหลีเลยครับ มี กลุ่ม D นี่ประกอบด้วยมาเลเซียโอมานกีกิสถานแล้วก็ไต้หวันนะครับจีนไทเป สถานการณ์ก็คือมาเลเซียนำหกแต้มนะครับแข่งสองชนะสองมีหกแต้ม ตามด้วยโอมานนะครับแข่งสองชนะหนึ่งมีอยู่สามแต้มเท่ากับกีกิสถาน ไทเปเท่ากับศูนย์แต้มอยู่นะครับ กลุ่ม E นะครับประกอบด้วยอิหร่านอุซเบกิสถานเติร์กมินิสถานแล้วก็ฮ่องกงนะครับ กลุ่มนี้อิหร่านนำนะครับสี่แต้มชนะหนึ่งเสมอหนึ่งอุซเบ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งก็สี่แต้มเท่ากันเติร์กมินิสถานแล้วก็ฮ่องกงแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนนะครับ กลุ่มนี้ถ้าจะมันนะครับกลุ่มนี้กลุ่ม E เนี่ยกลุ่ม F นะครับประกอบด้วยอิรักเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะครับ เนี่ยยกยกโถ เอ เอฟ ซี มาที่นี่เลยครับแล้วก็บวกฟิลิปปินส์เข้ามาน้อยหนึ่งนะครับ อิรักนะครับนำอยู่นะครับมีหกแต้มเตะเตะสองชนะสอง ได้หกแต้มเวียดนาม แข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่สามแต้มฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเท่ากันนะครับทีมละหนึ่งคะแนนนะครับ กลุ่ม G นะครับประกอบด้วยซาอุดิอาระเบียทาจีกิสถานจอร์แดนแล้วก็ปากีสถานนะครับ อ๋อแน่นอนครับซาอุมีหกแต้มนะครับแข่งสองชนะสองตามมาด้วยทาจิกิสถานแข่งสองชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับมีอยู่สี่แต้ม จอร์แดนนะครับ เสมอหนึ่งมีอยู่หนึ่งแต้มเท่ากับเออปากีสถานเนี่ยแข่งสองแพ้สองนะครับยังไม่มีแต้มนะครับนี่คือกลุ่ม G กลุ่ม H นะครับ ยู เอ อี บาเลนเยเมนแล้วก็เนปาลนะครับ ยู เอ อี นำโด่งเป็นที่หนึ่งนะครับแข่งสองชนะสองมีหกแต้มบาเลนและก็เยเมนเท่ากันนะครับสามแต้ม เนปาลยังไม่ชนะมีศูนย์แต้มนะครับ กลุ่ม I นะครับ ประกอบด้วยออสเตรเลียเลบานอนปาเลสไตน์บังกลาเทศนะครับก็แน่นอนครับออสเตรเลียแข่งสองชนะสองมีอยู่หกแต้มนะครับ เลบานอนสองแต้มนะครับแข่งสองเสมอสองเลยอ่าปาเลสไตน์และบังกลาเทศทีมละหนึ่งคะแนน ก็ดูๆแล้วก็ตามทรงนะครับ ก็ทีมหัวตารางเนี่ยเป็นทีมที่คุ้นเคยอยู่แล้วทีมที่เราจะต้องเอาชนะให้ได้ ถ้าชนะได้ได้ไปต่อนะครับว่างั้นเถอะไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ญี่ปุ่นกาตาร์ ยกเว้นยกเว้นมาเลเซียนะครับมาเลเซียนี่เก่งมากๆเลยเก่งมากๆเลย แอดดูแล้วกลุ่มดีน่าสูสีมากที่สุดเลยเผลอๆมาเลเซียน่าจะไปไปต่อรอบที่สามได้โอ้ได้เชียร์มาเลเซียแล้วงานนี้ ต่อนะครับอิหร่านเอออิรักซาอุ ยู เอ อี ออสเตรเลียโอ้มีแต่ทีมชั้นนำเลยครับ เราก็ต้องผ่านเหล่านี้ให้ได้ครับเราถึงถ้าเราอยากจะไป แปดจุดห้า ทีมเราก็ต้องผ่านเหล่านี้ให้ได้อย่างน้อยสักสองทีมอย่างเงี้ยครับ อย่างน้อยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งเนี่ยในเข้ารอบสาม แปดทีม แปดจุดห้า ทีมแน่นอนนะครับ ก็อย่างออสเตรเลียเนี่ยมายกระดับบอลเอเชียเราขึ้นนะครับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าเนี่ยก็อืม แต่จริงๆแล้วออสเตรเลียเนี่ยมาที่เนี่ย แอดก็มองว่าถูกแล้วแหละเพราะว่าอยู่โซนโอเชียเนียก็แม่มีแต่ทีมหมู่เกาะนะอยู่โอเชียเนีย อ่อนอ่อนกว่ากว่าออสเตรเลียมากนะครับก็มาอยู่ที่นี่ก็มาให้ออสเตรเลียรับแข้ง ก็ไม่รับแข้งเราตกรอบตกรอบแปดนะครับออสเตรเลียเลยฮะอ่าตกรอบแปด เอ เอฟ ซี ครับติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับจะคัดเอาทั้งหมดอีกเก้ากลุ่มจะคัดเอาหนึ่ง คะแนนที่หนึ่งและที่สองเข้าไปในรอบสาม เป็นสิบแปดทีมแล้วก็ไปซอยย่อยอีกสามสายสายละหกอ่าก็เป็นสิบแปดใช่ไหมนะฮะ สิบแปดก็หาทีม ที่หนึ่งที่สองแล้วก็มาเพย์ออฟกันอีกน้อยหนึ่งให้ได้แปดทีม ให้ได้ แปดจุดห้า ทีมอะไรประมาณนี้เดี๋ยวแอดจะนำเสนอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เอาตรงนี้ก่อนเอาปัจจุบันก่อนเอาที่หนึ่งที่สองเข้าไปรอบสามให้ได้ก่อนนะครับผม หวังว่าทีมชาติไทยเราจะเข้าไปได้นะครับเข้ารอบสามได้นะครับแอดหวังว่าอย่างนั้นจริงๆเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ ก็เอาใจช่วยเอาใจเชียร์ทีมชาติไทยแล้วนะครับผม วันที่หกและสิบเอ็ด มีนาคมนี้ใกล้เข้ามาแล้วครับผม สวัสดีครับ